ทำตาสองชั้นมาแล้วรอยกรีดเนี่ยมันแดงๆนะคะ คนไข้มาถามว่าปกติไหม การหายของแผลเราเนี่ยนะคะ หายเต็มที่เนี่ยใช้เวลาประมาณ 9 เดือนนะคะ ช่วงแรกเนี่ยประมาณโดยเฉพาะเดือนแรกนะ คนไข้จะเห็นว่ารอยเนี่ยมันแดงขึ้น ออกชมพูชมพูแดงๆตลอดแนวแผลเลย ตรงนี้ไม่ต้องกังวล มันเกิดขึ้นกับทุกการทำศัลยกรรม ไม่ว่าเราจะผ่าตัดตรงไหนนะคะ ช่วงเดือนแรกจะเป็นช่วงที่อยู่ๆแผลมันก็แดงขึ้นมา แต่มันจะไม่เจ็บนะ ไม่ใช่ว่าเจ็บบวมอย่างนั้น อันนั้นคืออักเสบติดเชื้อนะคะ มันจะแค่แดงแล้วเลือดแล้วเลือดเฉยๆ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยกำลังมีการสร้างเส้นเลือดด้านในแผล เพราะว่ามันต้องฟื้นตัวใช่ไหมทุกอย่างอะไรมันโดนตัดไป มันก็สร้างเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงใหม่ มันก็จะมีความ active มันจะแดงขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยช่วงนี้เราก็ทายาแผลเป็นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มันจะค่อยๆจาง สีจะค่อยๆจางไป แล้วก็จนเป็นสีปกตินะคะ ส่วนความเรียบเนียนของแผลหลังจากที่มันหายดีแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเนื้อคนไข้ด้วย เช่นคนไข้เป็นคีลอยด์ง่ายอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะเป็นแผลนูนในบางจุดนะคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับเทคนิคการเย็บด้วยนะคะ ก็คือต้องเย็บเรียงชั้น คือเวลาเราผ่าไปผ่าลึกใช่ไหมมันก็เย็บแต่ละชั้นไล่ขึ้นมา ไม่ใช่อยู่ๆมาเย็บปิดที่ผิวเลยอย่างเงี้ย แล้วข้างล่างมันกลวงๆอ่ะ อันนั้นแผลมันก็จะไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆว่าข้างล่างมันเป็นหลุมอยู่ บางทีแผลมันก็จะเป็นลึกเข้าไป หรือว่าแผลอาจจะแยกถ้าเราเย็บไม่ถี่พอ แล้วก็มีรอยปริบางจุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้แผลสวยนะคะ ก็สรุปเลยคือทั้งตัวคนไข้เองนะคะ ตัวหมอคือเทคนิคการเย็บ ถามว่าอาหารเกี่ยวไหมคนถามเยอะเลย หมอส่วนตัวหมอเลยนะ ในโรงเรียนแพทย์ไม่เคยบอกว่าทำการผ่าตัดอะไรแล้วห้ามกินไข่อะไรพวกนี้นะคะ ไข่เนี่ยหมอว่ากินได้ แล้วก็มันเป็นโปรตีนด้วย เป็นโปรตีนก็คือช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเหมือนที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยประถมใช่ไหมเพราะฉะนั้นการกินไข่หมอมองว่ามันทำให้แผลหายเร็วขึ้นด้วยซ้ำค่ะ
Dr. Vii Clinic.